สิบ อันดับเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ และนี่คือการจัดอันดับ สิบ เทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ไปติดตามชมกันได้เลย อันดับที่ สิบ Fuji Rock Festival เทศกาล Fuji Rock Festival เริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เป็นเทศกาลดนตรีร็อกประจำปีที่จัดขึ้นที่นาเอบะรีสอร์ทในจังหวัดนีงาตะประเทศญี่ปุ่น จัดขึ้น สาม วัน มีนักดนตรีชาวญี่ปุ่นและต่างประเทศมากกว่า สองร้อย คน มีตั้งแต่ศิลปินชั้นนำระดับนานาชาติไปจนถึงศิลปินหน้าใหม่ในญี่ปุ่นเอง ทำให้เป็นงานดนตรีกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น แนวเพลงมีหลากหลายแนวเช่นฮาร์ดร็อกไปจนถึงดนตรีอัลเทอร์เนทีฟ เป็นเทศกาลดนตรีที่ค่อนข้างแหวกแนวและผสมผสานหลากหลายแนว เหมาะกับพวกติดๆ Fuji Rock Festival จัดในคอนเซปต์เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งแสน คนต่อปี อันดับที่ เก้า Roskilde Festival Roskilde เป็นเทศกาลดนตรีและศิลปะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปและใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศนอร์ดิก มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ดำเนินการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช้เวลาจัดแสดง แปด วันติดต่อกัน แสดงดนตรีแนวป๊อปและร็อก เป็นเทศกาลแสดงดนตรีศิลปะ และมีการตั้งแคมป์เพื่อซึมซับบรรยากาศภายในงานอีกด้วย เทศกาลนี้ดำเนินการโดยองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ผลกำไรทั้งหมดจะบริจาคให้กับงานด้านมนุษยธรรม ตั้งแต่จัดงานขึ้นมาเทศกาลนี้สามารถระดมทุนได้ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองพัน ล้านบาท เพื่อการกุศล มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนต่อปี อันดับที่ แปด Ultra Music Festival เป็นเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของโลกจัดกลางแจ้งในเดือนมีนาคมที่เมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากจะจัดที่สหรัฐอเมริกาแล้ว Ultra Music Festival ยังขายแฟรนไชส์ไปทั่วโลก โดยตอนนี้มีแฟรนไชส์มากกว่า ยี่สิบเก้า ประเทศเช่น โครเอเชีย แอฟริกาใต้ บราซิล ไทย จัดขึ้นครั้งแรกที่ไมอามี่บีชช่วงเวลาการจัดเทศกาลดนตรีแค่ สอง วันจัดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ภายหลังได้ขยายเวลาการจัดงานเป็น สาม วัน Ultra Music Festival มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ซึ่งจัดขึ้นทุกเดือนมีนาคม เคยได้รับโหวตให้เป็นเทศกาลดนตรีอันดับหนึ่งของโลกหลายครั้ง มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนต่อปี อันดับที่ เจ็ด Pinkpop Festival เทศกาล Pinkpop จัดขึ้นในเมืองแลนกราฟทางตะวันออกของมาสทริชประเทศเนเธอร์แลนด์ Pinkpop เป็นเทศกาลดนตรีป๊อปและร็อกที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ถือเป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงที่สุดของเนเธอร์แลนด์ โดยมีคนเข้าชมมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนมาเยี่ยมชมงานตลอด สาม วัน ศิลปินชื่อดังที่เคยมาแสดงก็คือ Red Hot Chili Pepper Metallica Paul McCartney มีการแสดงบนเวทีที่แยกกันจำนวน สี่ เวที มีการแสดงดนตรีทั้งหมด เจ็ดร้อย รายการ ตั๋วมีทั้งแบบรายวันและตั๋ว สาม วันพร้อมประสบการณ์การตั้งแคมป์ อันดับที่ หก Rock in Rio ต้นตำรับของเทศกาลดนตรี Rock in Rio เป็นเทศกาลดนตรีที่เกิดขึ้นในประเทศบราซิล ต่อมาได้ขยายไปจัดที่ประเทศอื่นๆ ได้แก่โปรตุเกส สเปน และลาสเวกัส Rock in Rio เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการแสดงดนตรีหลากหลายแนวและขนศิลปินชื่อดังมากมายมาแสดงโชว์ และยังเป็นเทศกาลดนตรีที่ทำลายสถิติโลกทางด้านจำนวนผู้เข้าชมมากที่สุดในโลกด้วย โดยเคยมีสถิติผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนเข้าร่วมงานโดยนับจากทุกประเทศที่ไปจัดในปีนั้น อันดับที่ ห้า Sziget Festival Sziget Festival เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ประหยัดงบประมาณที่สุด จัดครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จัดขึ้นบนเกาะในแม่น้ำดานูบ ทางตอนเหนือของบูดาเปสต์ประเทศฮังการี เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อเฉลิมฉลองดนตรี ศิลปะและวัฒนธรรม มีการแสดงสินค้าที่หลากหลายด้วย เป็นเทศกาลดนตรีและวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในยุโรป มีตารางการแสดงมากกว่า หนึ่งพัน รายการตลอดทั้ง หก วัน ทำให้ Sziget Festival เป็นหนึ่งในงานเทศกาลดนตรีที่ดีที่สุดในโลก อันดับที่ สี่ Glastonbury Festival Glastonbury Festival มีชื่ออย่างเป็นทางการคือ Glastonbury Festival of Contemporary Performing Arts และรู้จักกันในชื่อ Glasto เป็นหนึ่งในเทศกาลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เริ่มจัดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่มีความหลากหลายมากที่สุด ผสมผสานดนตรีตั้งแต่ร็อก ป๊อป และอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากจะแสดงดนตรีแล้ว Glasto นี้ยังจะแสดงการเต้นรำ การแสดงตลก ละครสัตว์ คาบาเร่ และงานแสดงศิลปะอื่นๆอีก งานจัดทั้งหมด ห้า วัน เทศกาลดนตรีนี้จัดขึ้นที่ซอมเมอร์เซตในสหราชอาณาจักร อันดับที่สาม Tomorrowland Tomorrowland จัดครั้งแรกในปี สองพันห้า จัดที่เมืองบูมประเทศเบลเยียม ถึงแม้จะเป็นเทศกาลดนตรีเพิ่งจัดมาไม่นานเมื่อไปเทียบกับเทศกาลอื่น แต่ต้องบอกว่า Tomorrowland เติบโตเร็วสุดๆ ในตอนนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรี EDM ที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในโลก มี EDM หลากหลายแนวเช่น House Techno Drum and Bass มี สิบ เวที ที่ออกแบบเวทีได้อลังการมาก หรือจะเรียกได้ว่าเป็นเทศกาล King of Dance เลยทีเดียวเชียว มีชื่อเสียงมากในเรื่องการออกแบบเวทีระดับตำนานอย่างอลังการงานสร้าง โดยในแต่ละปีจะมีศิลปินเพลงอิเล็กทรอนิกส์หรือ EDM มากกว่า สี่ร้อย คนมาแสดงที่นี่ มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ สี่แสน คนต่อปี อันดับที่สอง Lollapalooza Festival Lollapalooza Festival ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ดีที่สุดในสหรัฐอเมริกา จัดขึ้นที่แกรนด์ปาร์คในย่านดาวน์ทาวน์ของชิคาโกสหรัฐอเมริกา จัดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นอกจากจะจัดที่สหรัฐแล้ว ยังจัดที่ประเทศอื่นๆด้วยเช่นแคนาดา ชิลี บราซิล เยอรมัน จัดแสดงดนตรีหลายแนวได้แก่แนวร็อก ป๊อป พังร็อก แดนซ์ ฮิปฮอป EDM และเฮฟวี่เมทัล มี แปด เวทีใหญ่ และมีศิลปินมาแสดงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วง เปิดโอกาสให้แฟนๆ เพลิดเพลินกับดนตรีเป็นเวลา สี่ วันเต็ม มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ สี่แสน คนต่อปี อันดับที่หนึ่งได้แก่โคเชลล่า โคเชลล่าเป็นเทศกาลดนตรีที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก และยังเป็นเทศกาลดนตรีที่ทำรายได้ได้มากที่สุดในโลก จัดในทะเลทรายที่เทศกาลดนตรีและศิลปะ โคเชลล่าแวลลี อินดิโอ รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ในแต่ละปีจะมีการถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆ หลายล้านคนทั่วโลก จัดขึ้นตลอด สอง สุดสัปดาห์ในเดือนเมษายนของทุกปี มีศิลปินตัวท็อปของโลกมาแสดงในงานมากมายหลากหลายแนว โคเชลล่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลกในตอนนี้ นอกจากจะเป็นเทศกาลดนตรีแล้วยังเป็นสถานที่โชว์งานศิลปะของศิลปินชื่อดังมากมาย และมีชื่อเสียงมากในด้านแฟชั่นการแต่งตัวของเหล่าเซเลบที่มาร่วมงานรวมถึงคนที่มางานด้วย สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าชมแบบตั๋วธรรมดาหรือตั๋ว วี ไอ พี ได้เลย มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ หกแสน คนต่อปีจบกันไปแล้วกับคลิปจัดอันดับเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกปี สองพั พันยี่สิบสี่ เทศกาลดนตรีในโลกมีมากมายหลายอีเวนต์และใน list ที่ MustKnow ทำมาเทศกาลดนตรีดังๆบางอันก็ไม่ได้รับการจัดอันดับในคลิปนี้ เพื่อนๆสายรักเสียงดนตรีและชอบเต้นตามไปเก็บให้ได้มากที่สุดได้นะคะ MustKnow เป็นกำลังใจให้ขาแดนพลังใบ ข้อมูลที่ MustKnow นำมาทำคลิปหาได้จากในอินเทอร์เน็ตหากข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเสริมหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆอยากให้ MustKnow ทำคลิปจัดอันดับเรื่องอะไรสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลย หรือส่งมาทางอีเมลก็ได้เนอะเจ้า